อย่าลืมกดติดตาม และกด กระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตา ผู้ที่เกิดราศีธนูกันนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2564 กันนะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง ทั้งการเงินการงานความรักและก็สุขภาพนะคะ หมอเป็นตัวแทนในการจับไพ่อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับแต่ละบุคคล ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าอยากดูแบบตรงแม่นยำแนะนำให้ดูส่วนบุคคลแบบมีค่าครูที่ไลน์แอดด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้จะใช้ไพ่โชคดีมีสุขพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ตัวตนเนี่ยเขาบอกว่าในเดือนนี้นะคะจะมีในเรื่องของความอบอุ่นภายในครอบครัวนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปพบปะผู้ใหญ่นะคะมีตติ้งสังสรรค์นะคะ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันภายในครอบครัวนะคะ เป็นช่วงเดือนที่เราจะให้เวลากับความรักกับคนที่รักเรากับคนที่เรารักนะคะ ดูแลกันอย่างดีหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปมาหาสู่เดินทางกลับที่เก่ากลับบ้านเกิดได้นะคะในระยะนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะโอ้โหต้องบอกว่าอาจจะต้องระวังปัญหาการเงินนะคะ ปัญหาเกิดจากการเจรจานะคะ ปัญหาเกิดจาก การพูดทำร้ายจิตใจนะคะ แล้วเราก็อาจจะเสียเงินตรงนั้นได้ ปัญหาการเสียเงินนะคะ หรือว่าในเรื่องการวางแผนการเงินที่ไม่ค่อยดีนักนะคะ หรือการตกปากรับคำ การช่วยเหลือใครคนอื่นใดก็แล้วแต่อาจจะนำพาความเดือดร้อนทางการเงินมาให้นะคะ อันนี้ก็จะต้องระวังด้วยนะคะ แต่ว่าก็ยังมีเรื่องดีๆอยู่นะ ชาวราศีธนู เช่นในเรื่องของการงานนะคะการงานใครที่ทำงานด้านการพูด การเจรจานะคะ การสอนนะคะไลฟ์โค้ชต่างๆนะคะ ในระยะนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะ ชาวราศีธนูนะคะ หรืองานเกี่ยวกับธรรมศาสนานะคะ ถือว่าดีมากๆนะคะ เป็นช่วงที่ค่อนข้างมี FC เยอะ มีคนเชื่อถือ คนเคารพศรัทธาในคำพูดของเรานะคะ คำพูดของเราเป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์ ใครฟังแล้วก็เชื่อถือ ใครฟังแล้วก็อยากจะปฏิบัติตามเห็นเราเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ ถือว่าดีมากๆ ลูกน้องบริวารก็ยังอยู่ในโอวาทด้วยนะคะ แต่ว่าพอตำแหน่งบริวารเองก็บอกว่า แม้จะอยู่ในโอวาทก็จริงแต่ว่าอาจจะนำความวุ่นวายมาหน่อย อาจจะมีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือลูกน้องบริวารก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ ในเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพก็ถือว่าแข็งแรงดี ไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะ เพียงว่าอาจจะต้องระวังระบบน้ำในร่างกาย โรคกระเพาะต่างๆ หรือว่าถ้าดื่มของเหลวมากเกินไป ชากาแฟอาจจะนำพาในเรื่องของ ความอ้วนระดับน้ำตาลที่เพิ่มขึ้นมาให้นะคะ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ต่อมานะคะในตำแหน่งของความรักนะคะ สุดท้ายแล้วความรักเนี่ยต้องบอกเลยถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะ ระยะนี้ยังเป็นระยะนิ่ง ยังไม่ฝักใฝ่ในความรัก ยังเป็นระยะที่ อยากใช้เวลาส่วนตัวกับกิจกรรมส่วนตัวที่ชอบอยู่นะคะ แต่ถ้าคนมีแฟนแล้ว ระยะนี้ก็ถือว่าคู่ของเราอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะคะ มีความซื่อสัตย์ต่อกันดี ไม่มีอะไรน่าห่วงเลยนะคะ เป็นรักที่เรียบง่าย สบายๆชิลๆแต่ว่าไม่หวานเท่าไหร่นั่นเองนะคะ เพิ่มตำแหน่งอริให้อีกหนึ่งใบนะคะ เขาบอกว่าช่วงนี้นะอาจจะต้องงดในเรื่องของการลงทุนก่อนนะ เพราะว่าตำแหน่งอริเนี่ยไพ่ดีแต่ว่าอยู่ในตำแหน่งที่เสียนะคะ ก็ระวังในเรื่องของการลงทุนลงทุนเยอะลงทุนใหญ่นะคะ อาจจะนำพาความวุ่นวายมาให้ ก็ต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำไปก่อน เพราะว่าด้วยเรื่องการเงินเอง ก็ยังไม่อำนวยเท่าที่ควรนะคะ ยังไงเดือนนี้ก็ขอให้ชาวราศีธนูนะคะ มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาแล้วกันนะคะ เรื่องงานอันอื่นอะไรก็ดีหมดนะคะ ก็ขอให้เป็นเดือนที่มีความสุขสำหรับชาวราศีธนูค่ะ ถ้าชอบคลิปแม่หมอกุลปาลีอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็กดหัวใจให้ในช่องเราด้วยนะคะ คนที่ดูดวงคือคนรอบคอบ เพราะความไม่แน่นอนคือความแน่นอนค่ะ วันนี้แม่หมอลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
เวลาก็เปลี่ยน